โดนอีกแล้ว เจนนี่โพสต์คลิปพาลูกขึ้นเครื่องบินครั้งแรก แต่ถูกจับผิดเรื่องนี้ อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ สำหรับครอบครัวของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต และสามียิวฉัตรมงคล ทั้งคู่แต่งงานและมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน น้องยูจิน โดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่อบอุ่นของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ทั้งคู่ทุ่มเงินสด สามสิบ ล้าน ซื้อบ้านให้ลูกสาวที่กรุงเทพดูแลดีมากๆ แต่ล่าสุดเจนนี่ยิว โดนชาวเน็ตรายหนึ่งจับผิดขนาดพาน้องยูจินขึ้นเครื่องบินครั้งแรก โดยชาวเน็ตรายนี้แสดงความคิดเห็นในคลิปน้องยูจินขึ้นเครื่องบินครั้งแรก บอกว่า ทั้งพ่อแม่ใส่เสื้อกันหนาวแต่ให้ลูกใส่เสื้อแขนสั้นหนาวไหมลูก สาวเจนนี่ตอบกลับทันทีว่า เตรียมมาแล้วค่ะ แต่ยูจินขี้ร้อนค่ะ เหงื่อไหลเลยถอดจ้า บอกเลยค่ะว่าไม่จบแค่คอนเทนต์สาวเจนนี่ เพราะชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาตอบกลับ และพูดถึงชาวเน็ตรายข้างต้นอีกด้วย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ